สวัสดีคร
พระเดชัพระคุณหลวงพ่อวัดนกไพบูลย์
บนะครับวันนี้ ก็ มาทำโรงทานเหมือนกันนะก็จะ
ก่อนเลิกทางพัน
มีอะไรมั่งวันนี้ยาย
ผู้ใหญ่บ้านแม่หลวงเป็นติดประชุมอยู่นะครับเป็นโทรมารับไว้
ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่
ข้าวหมูแดง
สาหลวงพ่อ
ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่แล้วก็น้ำ
ก็น้ำแล้วก็ข้าวกะเพราไข่ด
ครับ
ขอ
าว
ก็มาทำที่วัดสวนดอกกันนะครับก็พาลูกพาหลานมา
นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้อาราธนาไปพักผ่อนอยู่ในวิหารก่อนก็ได้
นะครับ ก็
เนื่องจากทางท่านผู้ใหญ่แม่หลวง
มาเอาบุญนะครับก็วันนี้เป็นวัน
บ้านโม
เขาเรียกอะไรนะ
ภารกิจ
วันปอยหลวงนะครับฉลอง
ปอยหลวง พัดยศ
พัดยศหลวงพ่อพระธงชัยก็เป็นเจ้าอาวาส เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นเจ้าอาวาสที่วัดสวนดอกนะครับ วัดสวนดอกเราก็ได้มาทำโรงทานที่นี่นะครับที่
คำพิทยาจาก
อำเภอเทิงนะครับ วัดสวนดอกอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ เราได้มาทางเหนือแล้วก็ตอนเช้าอากาศเย็นมากด้วยนะครับ ก็มี โน่นเจ๊ใหญ่ <laughs> ใส่ทองเบอเริ่มเลย นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ได้บุญได้กุศลกันเต็มอิ่มกันเต็มที่นะครับ วันนี้บ๊ายบายบาย
งานปอยหลวงวัดสวนดอก เสียงกลองก้องตีกลองห้องต้นคนมา พระธงชัยเจ้าอาวาสจะปอยยิ่งใหญ่ เชียงลองพัดยศงามวิไลพญานาคเปิด เนตรวยงาม มาเตอะมา ช่วยงานบุญ ที่วัดสวนดอกงามละมุนในอำเภอเทิง เชียงรายบ้านเฮา มาร่วมเติมใจโรงทานอาหารมากมายบริการตามอัธยาศัย รำบวงสรวงพญานาคศักดิ์สิทธิ์
ก็ถูวิราชประชามงคล วัดใหม่สุกเกษม
เสียงเพลง
ซุ้มนี้นะครับก็ เรียงคิวกันเลยครับ <laughs> ทำไม่ทันแน่นอนนะครับ
ไว้สาเจ้า วันนี้หมายมีบอกอุ้นนะครับแม่
ฟังเสียงสวดมนต์พระจันทร์ส่องแสง ปอยหลวงนี้แสนแปลงใจใจ
มาตรงนี้นะครับเป็นโรงทานมาจากไหนเนาะเนี่ยนี่เฮ้ยใจบุญอย่างเลย มาจากไหนครับ
มายา
กรุงเทพ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะกรุงเทพกับบ้านห้วยก้าง
กรุงเทพเหรอ
บ้านมายาค่ะ
อ๋อบ้านห้วยก้าง
จากไหน
อ๋อมีมาจากกรุงเทพค่ะห้วยก้างแล้วก็ระยองค่ะ
คนน้องกี่คนสามคนเนาะ
มาสี่คนค่ะสี่คนใช่
อ๋อสี่คนใช่ไหม อ๋อ
ใช่มีโดนัทกับขนมเค้กค่ะโดนัทเค้กแล้วก็น้ำ
รู้สึกดีใจไหม
ดีใจค่ะได้
เนาะรู้สึกอบอุ่นเนาะกับคนที่
ใช่ ค่ะ ใครอยากทานขนมอร่อยอร่อยนะคะมาหยิบได้เลยนะคะแล้วก็มีน้ำด้วยนะคะขนมอร่อยทุกอย่างค่ะ
อันนี้โรงทานอันนี้ก็เป็นส้มตำเหมือนกันนะครับส้มตำนะครับ นะครับ อานาตาแซ่บล้ำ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 ก็ล้ำก็
ล้ำขนาดเจ้า
อ๋อ
ล้ำแต่เลย
ลำแต่ลำแต่โอ้นะนะนะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ล้ำขนาด
เขาบอกลำขนาด
คุณเจ้า
ครับ มาดูซุ้มนี้นะครับมาจากไหนเนาะมาจากไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมา
มาจากไหนครับ
จากบ้านสักค่ะ
อ๋อวันนี้มีอะไรมา
อ๋อเดี๋ยวจะเป็นน้ำยาป่านะคะ
ทำโรงทาน ตอนนี้ยังไม่มาใช่ไหม
รอแป๊บหนึ่งค่ะรออร่อยมาก
อ๋อรอแป๊บนึงนะ ใครอยากทานก็รอแป๊บหนึ่ง <laughs> นะครับทางโน้นก็จะเป็นส้มตำนะครับส้มตำนะครับน่าจะอร่อยนะครับ นี่คณะศรัทธาญาติโยมบ้านแม่ยาหมู่2นะครับอันนี้ นะครับโอ้รู้ไหมคะก็ตำกัน ตำให้อร่อยนะตำให้อร่อยนะ
หันมาหน่อย เย้
ตำให้อร่อยนะอ๋อบ้านไหนครับ
ไหม
บ้านไหนบ้านไหน
อันนี้คณะศรัทธา วัดมะยาเก่าค่ะมะยาหมู่2ซึ่งเป็นญาติของ ตุปีบอยเจ้า ท่านใดสนใจจะทานส้มตำอร่อยๆเจอนะเจ้า ขอบคุณนะคะที่มาสัมภาษณ์จะให้
เอาน้ำส้มไปสักจาน
เดี๋ยวเชิญทานส้มตำสักถ้วยนะคะ
ตามสบายเลย
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงรายนะคะ เรามีอะไรดีๆเยอะแยะที่จังหวัดเชียงราย เสร็จจากนี้แล้วก็เชิญไปที่ ในตัวเมืองเชียงรายนะคะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดค่ะ
ดอกไม้งาม
ที่สวนตุงก็มีนะคะ แล้วก็สวน
พัทยา2
ดอกไม้งามที่ข้าง
สวนดอกไม้งาม
แม่น้ำริมกก
ไม่ยาค่ะ
โอ้แม่ยา
ค่ะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ไม่ไกลเพราะตู้
เรามาร่วมทำบุญด้วยทำโรงทานด้วยไหม
ทำค่ะเนี่ยเต็นท์นี่แหละ
ใจบุญ
ทำโรงทานเนี่ย
ไปบุญกุศลยังมี
ตู้นี่ก็ตู้หลานค่ะ ตู้หลานมาอยู่ที่นี่
โอเค
<laughs> ครับครับบ๊ายบายค่ะ
bye bye คุณแม่ bye bye
โอ้ละนอ งานปอยหลวงวัดสวนดอก เสียงกลองก้องตีกลองห้องต้นคนมา พระธงชัยเจ้าอาวาสจะปอยยิ่งใหญ่ เชียงลองพัดยศงามวิไลพญานาคเปิด เนตรวยงาม มาเตอ
รอละ ครับ
บ้านสวนครับผม
พูดเลยพูดเลย มาจากไหนนะ
บ้านสวนครับผม
สวนไกลไหม
มาร่วมทำบุญครับผม ครับปอยหลวงเขาเรียกปอยหลวงครับผม
อันนี้โรงทานประชอนนะครับน้องหนึ่งนอตีนะครับ แล้วก็ป้อมครับนี่เลยนะครับ ก็ ผมว่ามันมืดนะข้างนอกมันสว่างนะครับแต่ข้างในเนี่ยมันมืดๆนะครับ น้ำเปล่าน้ำเปล่าตอนนี้ กับข้าวหมดแล้ว นะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศมาจากไหนเนาะในโรงทานนะครับนี่ก็เป็นโรงทานเหมือนกันนะครับ อันนี้โรงทานมาจากไหนไม่รู้เนาะ เรียงแถวกัน เป็นอะไรเอ่ย
ส้มตำ
โอ้ส้มตำเนาะ
ปูปลาร้า แค่แม่ค้าก็
ตำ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 มาดูเขาตำวิธีเขาตำนะครับ
รู้แล้ว
ศักดิ์สิทธิ์ ฟ้อนงามวิจิตรแสนเพียง